โรงเรียนวัดสัตทองตั้งอยู่ที่หมู่ที่ สิบสอง บ้านโนนตะค้อ ตำบลบ้านคู อำเภอนาโพธิ์ จังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งเป็นโรงเรียนที่เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลถึงระดับประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนทั้งหมด สี่สิบห้า คน ปัจจุบันนายสุเชษฐ์ สุนทรมนูกิจ เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนวัดสัตทอง โดยมีครูชำนาญการพิเศษทั้งหมด สี่ ท่าน วัดสัตทองเป็นโรงเรียนในโครงการกองทุนพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร กพด และโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก และจัดตั้งเป็นกลุ่มยุวเกษตรกรครั้งแรกเมื่อวันที่ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง สมาชิกยุวเกษตรกร ซึ่งปัจจุบันมีสมาชิกยุวเกษตรกรจำนวน ยี่สิบ ราย กรอบของกลุ่มยุวเกษตรกรได้แก่ การสภายุวเกษตรกรได้แก่ หนึ่ง เด็กชายภวินพัฒน์ บุญนาค ตำแหน่งประธานกรรมการ สอง เด็กชายพิพัฒน์ แก้วไทยสงฆ์ ตำแหน่งรองประธานกรรมการ สาม เด็กชายอภิชน บรรยง ตำแหน่งเหรัญญิก สี่ เด็กหญิงชนิการ รามสิริ ตำแหน่งเลขานุการ ห้า เด็กหญิงกิติยาภรณ์ จันที ตำแหน่งปฏิคม งานและกิจกรรมของกลุ่มยุวเกษตรกรโรงเรียนวัดสระทอง งานส่วนรวมได้แก่ กลุ่มกิจกรรมทำปุ๋ยหมัก ทำน้ำหมักชีวภาพ และสหกรณ์โรงเรียน งานกลุ่มย่อยแบ่งออกเป็น ห้า กลุ่ม ดังนี้ หนึ่ง กลุ่มกิจกรรมปลูกพืชผักสวนครัว ซึ่งมีเงินทุนหมุนเวียนจำนวน ห้าพันเจ็ดร้อยสิบหกบาท เก้าสิบเก้า สตางค์ สอง กลุ่มกิจกรรมเลี้ยงไก่ไข่ มีเงินทุนหมุนเวียนจำนวน สี่หมื่นสองพันเก้าร้อยสิบห้า บาท เก้าสิบสี่ สตางค์ สาม กลุ่มกิจกรรมการเลี้ยงปลา ซึ่งมีเงินทุนหมุนเวียนจำนวน หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด บาท ห้าสิบเจ็ด สตางค์ สี่ กลุ่มกิจกรรมปลูกพืชสมุนไพร ซึ่งกำลังดำเนินการ ห้า กลุ่มกิจกรรมเคหกิจเกษตร ซึ่งมีเงินทุนหมุนเวียนจำนวน สองพัน บาท ซึ่งนำเข้าสหกรณ์
การพิเศษ โรงเรียนวัดสะทอง ได้เป็น ที่ปรึกษาของ กลุ่มยุวเกษตรกร โรงเรียนวัดสะทอง ปีสองพัน ปีสองพันห้าร้อยหกสิบ ครับผม มีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้เป็นที่ปรึกษาของโรงเรียน วัดสะทอง ซึ่ง ผมได้นำพระราชดำรัสของรัชกาลที่เก้าพ่อหลวง มา พานักเรียน และกลุ่มเยาวชนโรงเรียนวัดสะทอง โดยนำพระราชดำรัส มาปฏิบัติจริงให้เกิดผล เช่นกิจกรรมปลูกผัก กิจกรรมเลี้ยงปลา กิจกรรม พืชสมุนไพรและกิจกรรมทำปุ๋ยหมักและกิจกรรมอื่นๆ นะครับ เยาวชนก็มีความภาคภูมิใจและนำไปปฏิบัติให้เกิดผล ผม จะนำกิจกรรมเหล่านี้พัฒนาให้กลุ่มเยาวชน มีความบรรลุเป้าหมายยิ่งขึ้นครับ
ครับกับผมเด็กชายไพนพัฒน์ ขุนนาค นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก กับผมเป็นประธานกลุ่มยุวเกษตรกร โรงเรียนวัดสะทอง ผมกับผมสมัครสมาชิก กลุ่มยุวเกษตรกรวันที่ เก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ผมชอบทำกิจกรรมด้านเกษตรกร เพราะ ที่บ้านพ่อกับแม่ทำพาผมทำตั้งแต่เด็ก บิดาชื่อนายสุชาติ ดุจพันธ์ อาชีพชาวนา มารดาชื่อนางขอด ดุจพันธ์ อาชีพชาวนา ผมมีพี่น้องอยู่สามคน มีพี่ชายสองคน ผมเป็นคนที่สาม พ่อกับแม่ปลูกผักสวน ปลูกผักสวนครัว ทำให้ผมทำมาตั้งแต่เด็ก ให้ผมให้มี พ่อกับแม่ทำ พาผมทำนาทำสวนเลี้ยงสัตว์ ทำให้ผมใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และสามารถสร้างรายได้เสริมได้
ส่งเสริมให้มีอาชีพทุกทุกคน ของเหล่าเยาวชน ให้ขุดค้นแหล่งทรัพยากร พื้นดินไทย อุดมด้วยที่ทำกินทรัพย์ในดินมากมายจงอย่านิ่งนอนรวมแรงใจ พดุงไว้ให้บวรทรัพยากรเกษตรกรของไทย ยุวเกษตรกรของไทย ส่งเสริมให้มีอาชีพทุกทุกคน ของเหล่าเยาวชน ให้ขุดค้นแหล่งทรัพยากร พื้นดินไทย อุดมด้วยที่ทำกินทรัพย์ในดินมากมายจงอย่านิ่งนอนรวมแรงใจ พดุงไว้ให้บวรทรัพยากรเกษตรกรของไทย ยุวเกษตรกรของไทย ส่งเสริมให้มีอาชีพทุกทุกคน ของเหล่าเยาวชน ให้ขุดค้นแหล่งทรัพยากร พื้นดินไทย อุดมด้วยที่ทำกินทรัพย์ในดินมากมายจงอย่านิ่งนอนรวมแรงใจ พดุงไว้ให้บวรทรัพยากรเกษตรกรของไทย